แล้วไอ้นี่เวลาทำทำใบอ่ะ ใส่ ทางน้ำอ่ะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรไปครับ
ทางใบผมตอนนี้ผมเน้นอินทรีย์ก่อน
ครับ
ผมเน้นแต่อินทรีย์เลย
อ่า
แล้วผมใส่รอมาตั้งแต่ตอนแล้งอยู่แล้ว ผมใส่มาขี้ไก่ไป รอบหนึ่งแล้วก็เพาะเชื้อตามรอบหนึ่ง
ไก่ที่ใส่ไปอ่ะบางคนเขาบอกว่ากลัวว่ามันจะมีเชื้อไฟท็อปไปสร้างทำให้เชื้อรา
ไม่ผมผมใส่แล้วผมเพาะเชื้อตาม ผมก็ไตโคโรมา
ครับ
บาซิลัสอะไรเงี้ยครับผมก็จะใส่ตาม
ครับ
ทุกครั้ง แล้วพอเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวนะ
ใบมันก็จะเริ่มขยับ พอใบมันขยับมาเสร็จก็ใส่ตามอีกชุดหนึ่งแล้วก็แต่ง
อ่า
เพื่อมาได้ใบนี้
ครับ
แล้วก็จะใช้อินทรีย์อย่างเดียว
คราวนี้ไอ้ตัวที่ไก่ที่ใช้มันต้องผ่านกระบวนการหมักการอะไรมาก่อนปะ
อันไหนที่มันถูกครับที่มันแกบน้อยอ่ะ
<laughs> เอางั้นเลย
ใช่เพราะว่า
เหรอ
ถ้าเกิดเราไปซื้อแพงใช่ไหมเขาก็จะบอกว่าผสมนู่นผสมนี่ผสมนั่นใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราซื้อที่ผสมแล้วมาเอาโอเคก็ใช้ได้ผมก็มีนะก็ซื้อมาใช้
ต้นทุน เออเออเออ ครับ อ่า
แบบวันไหนที่แบบขี้เกียจมานั่งเพาะเชื้อมาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดปกติก็อะไรที่มันถูกแกบน้อยหน่อยอะไรเงี้ยขี้ไก่ก็ได้ขี้หมูก็ได้แล้วแต่ขี้วัวนมก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อ่า
ก็ใส่ไปเรียกรากมาหน่อย
ครับ อ๋อ
แต่เราส่วนใหญ่เราจะเอาใบ ใบทุเรียนเนี่ย
ครับ
อาหารดีเลย เพราะเวลามันย่อยสลายเนี่ยทุกอย่างพืชทุกอย่างเวลามันย่อยสลายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นแร่ธาตุอาหารเนี่ยต้นไม้มันไม่รู้หรอกว่าเป็นใบอะไร
เอ้ยโอ้ยอันนี้แนวคิดตรงกันเลยเพราะว่า
เอาถูกถูกไหม
ถูกครับถูกถูก
เวลาทุกอย่างที่ย่อยสลายลงไปเนี่ยมันจะกลายเป็นแร่ธาตุ
ใช่
ใช่ไหมพอมันกลายเป็นแร่ธาตุเนี่ยมันไม่มีหรอกว่าไอ้นี่มันแร่ธาตุของมาจากไหนอะครับมันก็เลยมันสุดท้ายแล้วอ่ะมันกินหมดแหละครับแค่อยู่ระยะเวลามันจะนานหน่อยแค่นั้นเองผมเนี่ยสี่ปีไม่เคยเอาออก
ใช่ ครับ
ก็ดีด้วยเพราะเวลาเอาเราเอาไว้โคนเนี่ยก่อนฝนเนี่ยหญ้าตรงที่ใบมันทับเนี่ยมันจะไม่ขึ้น ลูกน้องเนี่ยจะตัดหญ้าแค่เฉพาะขอบนอกพอตัดแค่เฉพาะขอบนอกเนี่ย ใบเลื่อยตัดก็ไม่โดนราก ด้านในใช่ไหมเท่ากับต้นด้านในเนี่ยรากมันก็จะไม่เจ็บ
ใช่ ครับ
เวลาโดนฝนโดนความชื้นฟ้าปิดมันก็จะไม่เน่ามันได้เบิ้ลเท่าไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณทำหญ้าเตียนไปเลยนะรากเจ็บพวกนี้รากตะขาบอยู่แล้วถ้ามันใกล้เกินนะ
ครับ
เวลารากตะขาบมันเน่ามันจะเน่าเยอะ และเชื้อมันจะเข้าเยอะ
อืม ครับ
ครับมันก็มีโอกาสเป็นท็อปตอนช่วงหน้าฝนแล้วไปแสดงอาการตอนเรากักโศกครั้งแรกของปีหน้ามันจะไปออกตรงนั้นนะเหลืองยืนงงอยู่เนี่ยนะ
ครับ อืมเพราะนั้นคือเราอ่ะหนึ่งพยายามรักษาความสมบูรณ์ของใต้ทรงพุ่มอย่าไปรบกวนมัน
ใช่ พยายามรบกวนให้น้อยที่สุด
อ่า
ความเป็นกรดเป็นด่างให้ดีที่สุดเป็นกลางๆหน่อยแล้วแต่สภาพอากาศแล้วบอช่วงนี้ส่วนใหญ่ฟ้ามันจะปิดถ้าไปเล่นเคมีก็ต้องดูอากาศว่าแบบเฮ้ยอย่างช่วงนี้ฟ้าฝนมันจะทิ้งอาทิตย์กว่าเงี้ย
ครับ อืม อ่า ครับ
ผมถ้าจะลงเคมีผมก็ลงตอนนี้แต่พอดีใบมันออกมาสวยแล้ว มันใหญ่พอแล้วผมก็ไม่จำเป็น
ครับ เห็นด้วย
ไม่จำเป็น
อันนี้เมื่อกี้คุณแบงค์บอกว่าเวลาที่เราตัดหญ้า ปกติพี่ชอบทำเป็นสองขยักเนาะก็คือตอนที่เราตัดลูกแล้วเนาะแล้วเราอาจจะตัดหญ้ารอบหนึ่งช่วงนั้นอาจจะใส่พวกปุ๋ยอะไรก็ได้
ใช่อะไรก็ได้
แล้วเสร็จแล้วพอเราเราตัดแต่งกิ่งเนาะก็ถือโอกาสเอาไอ้ใบไม้อะไปปิดปุ๋ยไปเลย
ไปปิดไว้ใช่ครับ
แล้วไอ้ใบไม้เนี่ยจะได้ประโยชน์หนึ่งก็คือหญ้าไม่ขึ้นด้วยนะ
ใช่ครับแล้ว
สองปุ๋ยอะมันจะแบบว่าทำงานได้ดีนะ
มันจะค่อยๆปลดปล่อย
ใช่
ใช่ครับมันจะไปเรื่อยๆของมันแล้วก็ฝนนะมันมีไนโตรเจนอยู่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องอะไรมากมายอาจจะแบบช่วงจังหวะผมใช้อาศัยเน้นแต่งแต่งแรงก่อน
ครับ
เนี่ยครับใบผมมาเพราะแต่งแรงเสมอก็เพราะว่าแต่งแรงแต่งเยอะ ไม่เกี่ยวกับปุ๋ยเท่าไหร่หรอกครับไม่ค่อยมีอ่ะ
แต่มันเกี่ยวกับว่าดินดีไง
แต่ดินอ่ะอันนี้ต้องดินเป็นจุดเริ่มต้น
ก็คือ ครับ เมื่อเมื่อกี้ที่บอกว่าเราตัดลูกปุ๊บแล้วเราก็เอาปุ๋ยใครอยากใช้อินทรีย์เคมีใครอยากใช้มีขี้ไก่ดีๆก็เอาจัดการไปเลย
ใช่ครับ
ถ้าถ้าขี้ไก่คุณแบงก์ก็มีการใช้พวกไตโคพวกบาซิลลัสเข้าไปเพื่อให้จุลินทรีย์มันทำงานได้ดีขึ้น
ใช่ผมจะปล่อยทุกเดือน ผมจะปล่อยทุกเดือนตลอดทุกเดือน
ครับ
เพราะลองแล้วพอสองเดือนมันมันแผลเก่ามันเริ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดเรา stable หน้าฝนเนี่ยทุกเดือนเดือนละครั้งเนี่ย
แผลไม่ประทุเลยนะ
แห้งหายคาตาโดยที่ไม่ต้องไปทำแผล
อ่าอ่าอ่า ครับ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยไม่ต้องไปอะไรเลยแต่เคมีห้ามใส่หาย
ครับ ครับเดี๋ยวลองนึกภาพตามนะครับตอนช่วงใบชุดแรกเนี่ยของที่คุณแบงค์ก็ทำเนี่ยเขาก็ใส่ตัวปุ๋ยอินทรีย์นำไปก่อน แล้วก็เพื่อใช้มันเรียกรากเนาะ
ใช่ครับ
แล้วระหว่างช่วงที่รอเออระหว่างช่วง
ตอนปลายแล้ง
หน้าแล้งรอเรียกรากเนี่ย ก็เข้าสู่หน้าฝนไอ้ตัวใบที่ลงไปเนี่ยมันก็เริ่มย่อยสลายแล้ว
ใช่ครับ
ผ่านมาสักประมาณถ้าหนึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือนครึ่งนะเราจะได้ใบชุดหนึ่งมา เต็มหรือไม่เต็มขึ้นอยู่ว่าดินเราดีไม่ดีถ้าดินเราดีเนี่ย
ใช่
แล้วก็ไอตัว ใบที่ตัดออกมานะมันผุได้ที่นะ
โอ้โหลาก
เหมาะในการ
ลากอลังการนะพอกลางฝนหน่อยปลายฝนลากนี่คือเต็มเต็มใบไปหมดเลยครับ
จริงจริงจริง ครับแล้วพี่เคยเก็บข้อมูลนะปรากฏว่า เวลาเราตัดแต่งหนักๆอ่ะโอ้ยกิ่งมันเยอะมากเลยนะคนจะบอกว่า
ใช่
คนจะบอกว่าเฮ้ยกิ่งเยอะงี้นะมันไม่มีประโยชน์หรอกปรากฏว่าผ่านไปสองเดือนนะมันยุบนะเหลือแค่ประมาณแค่นี้เอง
กิ่งเนี่ยมันทำให้ความแน่นของใบไม้เนี่ยมันไม่มากไปด้วย
ใช่มีอากาศไง
มันมีช่องว่างคือช่องว่างให้อากาศมันอยู่เนี่ยเชื้อก็จะยิ่งโตดี
ครับเอออันนี้เห็นด้วยเลย
ครับ แล้วเสร็จปุ๊บพอถึงเวลามันย่อยไปเนี่ยมันก็จะชิดของมันไปก็เรื่องของมันแล้วเราก็มีชุดใหม่มาทับอีกอยู่ดีมันจะเป็นวงจรตามธรรมชาติมันแล้วทำให้เราประหยัด
เออ ครับ ใช่ แล้วพอมันยุบไปเหลือชั้นบางๆนะเราลองไปเปิดโคนดูนะโอ้โหจะเจอรากเพียบเลย
โอ้ รากเพียบ
แล้วดินน่ะใครที่บอกว่าดินคุณไม่ดีนะเดี๋ยวคุณจะเจอมหัศจรรย์คือดินมันจะเป็นสีดำเลยนะ
ดิน
เป็นเม็ดเม็ดล้วนๆเลยอ่ะ
ก็ อันนี้ผมเป็นดินมันปูก้นบ่อใช่ไหมครับผมใช้เวลาทำแบบนั้นอ่ะ
เออเออเป็นสี
สองปีตอนนี้เป็นสีดำ
ครับ เออ พอเราไปเปิดดูดูหน้าดินนะหนึ่งเราจะเจอเฮ้ยดินจากดินมันปูอ่ะเป็นสี แดงๆสีเหลืองๆเนาะ
ใช่แต่ใช้เวลา
กลายเป็นสีดำแล้วชั้นของอินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะหนาขึ้นหนาขึ้น
หนาเลยครับหนาพอเกินพอเกินนิ้วปุ๊บนี่ทุเรียนงามแบบโหทำยังไงก็งามปุ๋ยพวกนี้ผมใช้โคกละสี่กำมือตลอดนะเคมีไม่เคยเกินเลยสี่กำมือตั้งแต่
ครับ เออ
ก่อนผลผลิตยันหลังผลผลิตเนี่ยผมสี่กำมือยาวตลอด
ครับ
ใช้น้อยครับประหยัดกว่า
แล้ว พอพี่ยามไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยพอชั้นอินทรีย์วัตถุมันหนาขึ้นมานะมันช่วยในการอุ้มน้ำดีๆจริงๆคือตอนเนี้ยคุยกับคุณหลุยส์ก็คือว่าทุเรียนเนี่ยมันแทบจะต้องรดน้ำตลอดทั้งปีเนาะ
ใช่ครับ โอ้ มากๆเพราะว่าอากาศมันเนี่ยอย่างสมมติหน้าฝนปีนี้ปกติฟ้ามันจะปิดยาวหรือว่าแดดไม่ได้แรงขนาดนี้นี่เดินแล้วแสบเลย
ครับ เออ
และต่อไปอ่ะมันจะร้อนยิ่งกว่านี้เพราะฉะนั้นการคุมหน้าดินเนี่ยสำคัญมากดินคุณต้องแบบฟูพร้อมที่จะรักษาความชื้นได้ระยะยาวพอความชื้นในทรงพุ่มเพราะอย่าลืมมันเหมือนฟองน้ำ
ครับ ครับ
คุณยิ่งมีชั้นดินที่ดีมันเหมือนฟองน้ำคุณรดน้ำไปปุ๊บมันระเหยขึ้น
จริงครับ
มันช่วยได้ทั้งวันแต่ถ้าหน้าดินคุณแห้งเลย
ลองแล้ว
หนึ่งคือแตกรากขาขาดแล้วสองคุณเปลืองน้ำแน่นอนคุณต้องอัดจนระเบิดเลยแล้วระบบรากไม่ดีน้ำเยอะรากน้อยก็กินน้อยมันก็เป็นวงจรเดียวกัน
ครับ อ่า ครับ ครับ
กลายเป็นเปลือง
อ่าเมื่อวานที่ที่คุณหลุยส์เขาบอกพี่เขาบอกว่าหลายแปลงตอนเนี้ยมีอาการใบเหี่ยวใบแห้งแล้วก็สงสัยว่าเป็นเชื้อราหรือเปล่า
เล็ก
จริงๆแล้ว
ระบบรากมันไม่ได้ด้วย
ขาดน้ำ เออระบบน้ำระบบรากไม่ได้ระบบน้ำไม่ได้
ใช่
ถ้ามันที่วัด สถานีอากาศนะครับนะ สถานีวัดอากาศความร้อนอบอ้าว วี พี ดี เกินสองกว่าเนี่ยก็สภาพหน้าร้อนเลยครับพี่ยาม แล้วถ้าเกิดใครระบบรากระบบดินมาไม่อุ้มน้ำไม่อะไรนะเรียบร้อยให้น้ำไม่ถึงเรียบร้อย
และฝนระวังดินเป็นกรดนะฮะมาจากฝนนี่ก็ใช้ได้อยู่
อันนี้ ครับ ครับ เพราะนั้นเนี่ยเท่าที่วันนี้มาเดินดูสวนคุณแบงค์เนี่ย แวบแรกที่เห็นคือใบชุดแรกมันมาดีมากเลย
ครับ
มันมาแบบว่ามาสวยอะ แล้วทีแรกเราก็จะก็จะถามว่าเฮ้ยคุณแบงค์ใบมาสวยเงี้ยหลังจากใส่ปุ๋ยทางดินแล้วเนี่ยตอนมันดึงเขามีสูตรดึงใบอะเขามีการดึงใบนะใช้พวกทางใบอะไรบ้าง ไม่ได้ใช้นะ
ผมซื้อสาหร่ายกระสอบอะถูกๆเลย
อย่างเดียวเลยใช่ไหม
กระสอบ สามพัน บาทใช้ทั้งปีเลยก็ใส่มันไปไม่มีใครห้ามเลยก็ใส่มันสักกิโลหนึ่งต่อพันลิตรไปเลยก็พ่นเลยแล้วก็ฉีดทีเดียว
อันนี้ฉีดทางใบหรือว่า
ทางใบครับทางใบ
อ๋อครับแสดงว่าไอ้
ผมก็อัดพวกสาหร่ายถูกๆเนี่ยไม่เคยมียี่ห้อซื้อจากจีนเป็นกระสอบเนี่ยแหละทีเดียวรู้เรื่องมีโนผมก็ซื้อกระสอบไม่มีนะยี่ห้อไม่ได้กินผมอ๋อแล้วก็นี่
ครับ ถูกว่า
สิบศูนย์ศูนย์
อ๋อแมกนีเซียมไนเตรต
เม็ดอะ เออเป็นขวดไม่ได้กินผมใช้เม็ด
เฮ้ย
ฉีด
ราคาไม่แพงเลยนะ
อุ้ยก็กระสอบ สองพันนะพันกว่าบาทอะผมใช้ข้ามปีอะมังคุดด้วย
เออ ใช่ เออสิบศูนย์ศูนย์เนี่ย
โอ้แจ๋ว
ราคาไม่แพงนะ
แจ๋ว
ใช้เป็นเป็นเกล็ดหรือเป็นเม็ด
เป็นเม็ดครับ
แล้วเอามาละลายน้ำเออ
นั่นแหละผมก็มาละลายน้ำดีฉีดปึ๊ดเดียวนี่โหใส่เขียวขนาดตาเลย
นึกออก ครับ เหรอ
ผมใส่สักสองร้อยกรัมอย่างเงี้ยนะใส่ไปแต่เราไม่ต้องใส่บ่อยเหมือนจังหวะเนี้ยเราไม่ต้องการให้ใบมันแก่เร็วใช่ไหม
อ่า สองร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตร
ใช่ครับ
หรือว่า
สองร้อยลิตร
อ๋อครับ
ถ้าเกิดคนไม่กล้าก็ร้อยหนึ่งก็ได้เนี่ยเอาสมมติตอนนี้เราไม่อยากให้มันแก่เร็วเราก็ไม่ต้องใส่ใส่น้อยห้าสิบต่อสองร้อย
โอ้ครับ ครับ ครับ
แล้วพอสมมติใบมันกลางเสร็จสับปุ๊บเราต้องการให้มันแก่เร็วพร้อมกันเพื่อที่ให้จะลั่นลั่นใบใหม่เราก็ใส่หนักหน่อยมันก็จะแก่เราเหมือนเราปรับโวลุ่ม
ครับ ครับ
ความแรงแล้วแต่อยู่ที่มืออย่างเงี้ย สลายขึ้นลงลดโดสผมก็คือตามเลยดูแล้วใบมาดีก็ใส่น้อยใบมาเยอะก็เยอะหน่อยอยู่ที่หน้างานเลยผมไม่โดสเนี่ย
อืม
โดสมือตลอดนะไม่เคยต้องแบบ เท่านี้แต่ครั้งเท่านี้ไม่มีผมแล้วแต่แล้วแต่สะดวกเลยไม่เคยตวงอ่ะ
ครับ
ตักใส่ตักใส่ตลอด
วันนี้เข้ามาสวนคุณแบงค์เนี่ย แวบแรกที่พี่ยามมองนะครับเป็นสวนที่สวยแต่มันสวยในสายตาพี่ยามนะคนอื่นอาจจะบอกว่าไม่สวยสวนสวยของคนรุ่นเก่าอาจจะบอกว่าสวนมันต้องเตียนโล่งต้นมันจะต้องมีใบหนาๆอะไรเงี้ย แต่คนรุ่นใหม่อ่ะสวนสวยหมายถึงว่าสวนที่พร้อมจะให้ผลผลิต
อ๋อ
ถูกไหม
ของ
ใบที่พร้อมให้ผลผลิต
ของผมเนี่ยถ้าผมไม่ได้แต่งโหดนี่ผมเอาออกกิ่งออกครึ่งนึง
ครับ
เนี่ยเลยใบเต็มโคนเนี่ยถ้าผมไม่แต่งเนี่ยโหใบผมไม่แพ้ใครอ่ะ
อ่า ใบใบปลกเลย
โอ้ไม่เห็นไม่เห็นต้นเลยใบผมไม่แพ้ใครแน่นอน
อ่ะ แล้วทำไมคุณแบงค์ถึงคิดว่าจำเป็นต้องตัดแต่งกิ่งครับ
ให้ใบนี้มาดีด้วยครับคือถ้าใบคุณดีอ่ะมันจะออกงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งไม่ค่อยไม่ค่อยเสมอผมทำเสร็จภายในอาทิตย์หนึ่งผมจ้างคนมาเพิ่มเนี่ยผมตัดทั้งสวนเลยเกือบ
อ่า
สองพัน ต้นทีเดียวเลยฟึบให้เสร็จ แล้วก็แทบจะไม่ได้ใส่อะไรเพราะเราใส่อินทรีย์รอไว้แล้วไม่ต้องใส่ปุ๋ยดึง
ครับ ครับ
ไม่ต้องมียูเรียไม่อะไรเลยพอถึงเวลาสิบห้าวันหลังจากแทกเสร็จเอาไม่ไหวนะฉีดยาฆ่าแมลงกับสาหร่ายอย่างเดียว
อ่า อืม
แม็กยังครับเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวเราดูแล้วว่าใบมันมีสภาพเหลืองเนี่ยมีไหม ปริมาณรับได้ไหมผมมีประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งต้นที่มันเยอะจริงๆนะมันจะเหลืองต่างกันนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้เหลืองอี
ครับ อ่าอ่า ครับ ครับ
คือเราดูแล้วว่ามันรับได้มันก็ไม่จำเป็นเพราะว่าส่วนอื่นมันยังดีอยู่ คือผมส่วนใหญ่ใช้อะไรจะมองหน้างาน ไม่พ่นบ่อยครับแดดดีอย่างนี้แนะนำเกษตรกรว่า ทางใบก็พอประมาณแหละครับเรามีแดดแล้วเนาะน้ำทางดินก็ work ดินดีๆเนี่ยมันประหยัดกว่า เพราะต้นทุนปีนี้ผมทำอยู่สิบสองบาทเอง
สิบสองบาท
สิบสองบาท
ต่อกิโล
ต่อกิโล
อืมครับ คราวนี้พอพูดถึงแนวคิดของคนทำสวนรุ่นใหม่เนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงแล้วว่าการตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มสำคัญมาก ถ้าเราไม่ตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มคุณแบงค์ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอันนี้แปลงเนี้ยระยะเท่าไหร่นะ
แปดคูณแปดครับ
แปดคูณแปด แปดคูณแปดเท่าที่มีข้อมูลนะครับถ้าเกิดเราไม่ตัดแต่งกิ่งพุ่มอ่ะปีที่แปดอ่ะมันจะชนกันหมดเลย
ใช่ครับผมใช้ ใช้แพ็คโค คุมอ่ะ
คุมด้วย
ผมลงสารได้สามปีอ่ะนี่สามปีเก้าเดือนสิบ
ครับ
สามปีเก้าเดือนยี่สิบวันตอนนี้ครับ ผมใช้แพ็คโคแต่สามปีดูปลายยอดมันจะไม่ได้แบบยืดยืดยาวเหมือนต้นสามปีทั่วไปมันจะช็อตแล้วมันจะเริ่มสั้นแต่กิ่งเห็นนะที่ผมเคยบอกลุงอะว่าพยายามว่ากิ่งมันสั้นแต่มันใหญ่เห็นไหมมันใหญ่ขึ้นจริงๆ
ครับ ครับ แสดงว่าอัตราที่ใช้ไม่ได้มากจนกระทั่งไปกดนั้น
ไม่ได้มาก แต่เราใส่ตั้งแต่เด็กครับเราใส่ตั้งแต่เด็กแล้วเราก็ปลดเป็นเราดึงออกเป็นเห็นนะ
ครับ
ผมไม่มีน็อกเลยก็ดึงออกเป็นปุ๊บแล้วก็ออกมาแล้วเราก็ไม่แบกเกินเพราะถ้าแบกเกินผมทำโชว์ให้เห็นแล้วว่าถ้าแบกเกินปริมาณที่ผมคำนวณไว้เนี่ยมันจะน็อกยอดมันจะตุยๆเลยผมทำให้หลุยดูไว้ต้นหนึ่ง
อืม ครับ
นอกนั้นถ้าเกิดแบกพอดีเนี่ยมันก็จะออกแบบนี้หมดเลยครับ
อ่า ครับ
อยู่ที่เราทำแหละ
ครับแนวคิดของคนรุ่นใหม่อีกเรื่องหนึ่งที่ที่อยากคุณแบงค์แบ่งปันนั่นคือว่า บางคนคิดว่าทำสวนเนี่ย มันไว้หกสิบลูกเจ็ดสิบลูกก็ได้ต้นสามปีสี่ปีห้าปีเงี้ยแต่ว่าในหน้างานจริงถ้าเราไว้ลูกมากๆแบกเนี่ยเท่าที่ลองมา
แบกมาแล้วเนี่ยกระทบการเจริญเติบโตแน่นอน
ครับ
สองโอกาสป่วยสูงมาก สูงจริง ถ้าดินไม่ดีด้วยและยิ่งดูแล้วมันโทรมเราก็ยิ่งไปใส่เคมีเยอะหรือเราไม่เป็นจริงๆเนี่ยเข้าใจคนทำเป็นเนี่ยผมเข้าใจว่าทำได้ไม่เถียงหรอกใครก็ทำได้ผมแต่สำหรับคนที่เขาไม่ได้เก่งเนี่ยอันตรายมากไปแบกแบกแบกเนี่ยคุณทำทุเรียนปีเดียวหรือเปล่า
ครับ อ่า ครับ
พันต้นนะคุณตายกี่ต้นต่อปี
ครับ
มันก็ต้องมีแคปเปอร์เซ็นต์ที่เรารับได้เหมือนผมเนี่ยพันต้นผมคิดว่าปีหนึ่งอ่ะสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยรับได้ ทำไปเรื่อยๆเนี่ยทำไงก็ได้ให้ไม่ต่ำกว่าเซ็นแต่ปีเนี้ยศูนย์ ก็คือไม่มีน็อกเลย
ไม่มีนอกเลย
ไม่มีท็อปแม้แต่ต้นเดียวเลยคุณพยายามเดินดูได้ไม่มี
ครับ
คือเราก็รักษาระดับว่าเพราะทำเกษตรมันระยะยาวเนาะ
ครับ
มันระยะยาวเราทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยแล้วเราก็ประหยัดคอสเราไม่ต้องเวอร์วังว่าจะต้องเยอะต้องแบบโหอะไรขนาดนั้นเราทำต้นเป็นหลักคือทำยังไงก็ได้ให้ต้นสมบูรณ์ แล้วผลผลิตจะออกมาเนี่ยมันเหมือนกับผลกำไรที่เราได้มาอันนี้คือการทำเกษตรระยะยาว
ครับ
เพราะถ้าเกิดเรายิ่งไปแบกเราก็ต้องใส่เยอะแล้วถ้าเกิดไปชนกับราคาล่ะทุกวันนี้คนปลูกเยอะนะผมมองว่าเสี่ยง
ครับ
ไอ้ที่คำว่าแพงเนี่ยผลผลิตมันลดลงนะครับพอถัวเฉลี่ยมาแล้วเนี่ยเงินเท่าไหร่ต่อไร่ต่อปีเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่อันนี้ต้องมองดีๆทำเกี่ยวกับรายงานรายการดูว่ามันแตกต่างไหมผมจะทำตลอด
ครับ อ่าเรื่องแรกตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มเรื่องที่สองเรื่องของการไว้ลูกที่ว่าจะต้องควบคุมเรื่องปัจจัยการผลิตเรื่องราคาต่างๆด้วย
ก็ต้องดู ใช่ครับต้องมองกว้างๆมองระยะไกลครับอย่างแต่งกิ่งเนี่ยผมปกติเนี่ยตอนก่อนแต่งเนี่ย
ที่คนรุ่นใหม่ต้อง
สองพัน ลิตรเนี่ยไม่พอ พอผมแต่งล่าสุดก่อนใบนี้เหลืออยู่แค่ หนึ่งพันหกร้อย ลิตรประหยัดขึ้นไหม
ฉีดต่อครั้งประหยัดขึ้น
ต่อครั้งประหยัดขึ้นเกือบพันลิตรและจะต้องฉีดประหยัดอย่างเงี้ยจนกว่าจะออกอีกสักสองชุดใบซึ่งก็เป็นตีเป็นเงินเนี่ยผมก็คิดแล้วก็เยอะอยู่ตกประมาณเกือบแสน
ครับ
ต่อปี
วันก่อนก็ไปสวนเขาบอกไปเขาไปสั่งยามาเวลาที่เขาจะทำใบชุดแรกเนี่ย ทางร้านก็จะจัดนอกจากไอ้ปุ๋ยทางดินที่เขาใส่ไปแล้วสิบห้าศูนย์ศูนย์หรือพวกยี่ห้าเจ็ดเจ็ดอ่ะทางใบทางร้านก็จัดตัวไนโตรเจนสูงตัวสาหร่ายตัวอะมิโนต่างๆนานามาเขาบอกฉีดสองครั้งอ่ะสามหมื่นห้า
อ๋อ โอ้
ซื้อมาสามหมื่นห้าฉีดได้สองรอบ
ครับ ก็สูง
แล้วคิดดูดิกว่ากว่าที่เราจะจบฤดูกาลอ่ะ
มันก็จะเป็นต้นทุนที่คุณต้องแบกแล้วก็เสี่ยงเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดไปเจออากาศดีได้ดอกกันทุกแปลงในรุ่นเดียวกันมันก็ไม่เฉลี่ยแล้วไม่ถึงเจ็ดสิบหรอกผมเคยทำวิจัยอยู่
ครับ อ่า
เออพอถึงเฉลี่ยมาปุ๊บเนี่ย ไม่ไม่ไปวัดพวกอ่าวช่ออ่าวใหญ่นะพวกนั้นเขาราคาดีเบอร์หัว
ครับครับ ครับ
เอาอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือของตะวันออกเนี่ยถัวเฉลี่ยมาก็เจ็ดสิบกว่าบาท
ครับ
หักตั้งแต่ เอ บี ยันตกไซส์มาถัวเฉลี่ยกันในปีที่เขาเยอะจริงๆในรุ่นที่เยอะผมว่ามันก็เหนื่อยเนาะ
ครับ
เออมันก็ต้องเหนื่อยคิดว่าทำเกษตรเนี่ย อย่างตรงนี้มันคลองภูผมจะโกงให้ตายอะไรยังไงก็แล้วแต่มันได้มีดแลกไม่เยอะ
ครับ
พอเราไม่สามารถเร่งเราได้ดอกวันเดียวกันแต่เราไม่สามารถตัดพร้อมเขาได้
ครับ
พอเรารู้แล้วว่าเราอยู่ในสนามไหนเราก็รู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงเริ่มจากการประหยัดเนี่ยผมว่า ดีที่สุดแล้วครับ
ครับ
เพราะร้านยาผมไม่เข้า
อ่าอ่า
<laughs> ผมซื้ออย่างเดียวคือยาฆ่าแมลง
เพราะนั้นแนวปฏิบัติของคุณแบงค์เท่าที่พยายามเดินดูอย่างแรกคือ หลังจากที่เขาตัดลูกเสร็จเนี่ยก็แต่งกิ่งให้ไวแต่งให้หนักแต่งให้พร้อมกันทั้งสวน
ครับอันนี้สำคัญที่สุด
แต่ว่า ก่อนจะแต่งกิ่งอ่ะ
คุณต้องบำรุงมาก่อนนะ
ดินดินมันต้องพร้อม
บำรุงดิน
นี่ใช่
และดูสภาพต้นว่าพร้อมไหม
ครับ
คุณไปแต่งเถอะทะอัดเคมีใบห้อยเลยนะครับ
อ่า
คือมันต้องดูนะมันต้องทำมาก่อนว่ามั่นใจจริงๆว่าต้นสมบูรณ์
ใช่ ครับ
ต้นดีทุกอย่างดีคุณถึงจะทำไม่ใช่ว่าต้นน็อกโอ้โหใบเฮี้ยนแบกมาเยอะเลยแล้วคุณไปแต่งเนี่ย เหมือนคุณเล่นวัดใจเลย
ครับ
มันมีโอกาสที่จะแบบทิ้งในแล้วก็ออกนอกมาแบบใบชุดเดียวโอกาสน็อกป่วยสูงเหมือนอาหารหมดใช่ไหมการที่ทุเรียนทิ้งใบในเนี่ยคืออาหารหมด
อืม จริง ครับ ครับ
ดูง่ายๆเลยว่าเหลือไม่เหลือเนี่ยของผมเนี่ยใบในเต็มไปหมดเลย
ครับ
คือถ้าใบในทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยมันไม่เสี่ยง
ครับ
แต่ถ้ารัดร้อยเลยผมเข้าใจแหละรัดออกมาปุ๊บใบเดียวก็สวยแก่นต้นเนี่ยไม่เหลืออะไรแล้วนะอาหารเกลี้ยงแล้ว คือเราก็ต้องวัดโวลุ่มมาว่าเราทำได้แค่ไหน
ที่นี่นี่ดูเหมือนคนรกๆแต่จริงๆแล้วเป็นความใส่ใจเรื่องของระบบนิเวศเรื่องของดินเรื่องของการทำงานของจุลินทรีย์
ผมสั่งลูกน้องห้ามเอาออก ห้ามเอาออกไว้อย่างนี้แหละ แล้วเห็นว่ามันก็ตัดไม่ต้องตัดที่โคนอ่ะมันก็ตัดขอบขอบไป
ครับ
แล้วก็ตัดแต่เราบำรุงยันดินข้างล่างนะดินข้างล่างเนี่ยที่พื้นเนี่ยเราก็ไม่ใช้เราก็ตัดเอา
ครับ ครับ
ให้มันยาวหน่อยแล้วเราก็ตัดเราก็ตัดคือเราคิดว่าเราทำดินทั้งผืนเนี่ยให้มันดีแล้วเวลาพอถึงเวลาปุ๊บเรามันจะประหยัดด้วยตัวมันเองเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยธรรมชาติ
ครับ ครับ
ไนโตรเจนอยู่ในพืชเราตัดพืชเสร็จปุ๊บมันก็ละลายสุดท้ายย่อยมันก็เป็นไนโตรเจนอยู่ดี
อ่า ครับ
คือมันก็เป็นวงจรมันแล้วมันกินแต่เชื่อผมมันกิน กินหมดยังไงก็กิน
เห็นด้วยครับเพราะว่า เรื่องของดินเนี่ย บางคนบอกว่ามันจะต้องดินเปลือยๆเพื่อจะใส่ปุ๋ยแล้วมันถึงกระดินเนี่ยคุณแบงค์คิดว่ายังไง
ประจุ
เนี่ย
ดินมันต้องมีประจุประจุบวกประจุลบ
ครับ
ใส่ปุ๋ยไปเนี่ยมันถึงจะ cover กันแล้วมันถึงจะจอยกันได้ดินล้นๆนี่ ผมว่ารากมันก็ไม่ค่อยน่าจะทนปุ๋ยเท่าไหร่นะเวลามันเค็มอ่ะเพราะว่าฝนก็เป็นกรดนะครับในหน้าฝนน่ะใส่ลงไปแดดดีมันดูดเลยผมไม่เถียงหรอกแต่ใส่ลงไปแดดไม่มีมันก็อยู่ตรงนั้นเนี่ย
เหรอ ครับ ครับ
แล้วพออยู่ตรงนั้นปุ๊บคนก็จะตกใจคนส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ก็จะเอ๊ะทำไมมันยังไม่มาใส่อีกกลายเป็นเบิ้ลโดสพอคุณเบิ้ลโดสปุ๊บดินคุณก็เค็มเบิ้ลไปเลยคือมันก็เป็นวัฏจักรทำสวนต้องใจเย็นๆเออ
ครับ ชอบ ชอบที่ว่าคนตกใจเนาะเวลาที่เราใส่ปุ๋ยแล้วว่าอุ้ยทำไมสวนนั้นใบเขาอุ้ยสวนที่แบงค์เข้ามาดีทำไมฉันมันไม่มา
เออ ทำไมยังไม่มา
ใส่อีก
คุณใจเย็นบางทีต้นไม้มันต้องใช้เวลาในการที่มันจะปรุงมันต้องใช้แสงมันต้องใช้อะไร
อ่า ครับ
ต้องใช้เวลาหน่อยผมก็ไม่รีบเนี่ยผมเพิ่งมาจะมาดึงใบเนี้ยคนอื่นเขาไปใบกลางหมดแล้วผมเพิ่งจะมาทำเนี่ยเพราะว่าผมคิดว่าช้าช้าก็ได้เราไม่ได้รีบอะไรเพราะสุดท้ายไปเจอกันหนาวแรกอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่
ใช่ไหมคุณทำเร็วทำช้าเจอกันหนาวแรกอยู่แล้ว
ใช่ครับอ๋อก็เลยไม่ไม่ได้รีบใบแรกใช่ไหม
ไม่ไม่เคยรีบครับไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยปล่อยให้มันรัดระเบิดไปเลยเท่าไหร่ก็เท่านั้นแล้วเสร็จปุ๊บอากาศจะเป็นตัวบอกเองว่าใบต่อไปจะมาเมื่อไหร่
ครับ
พอแดดมาปุ๊บใบเริ่มแก่ แก่แก่แก่เจอสองสามแดดพอแก่ดำตันปุ๊บฟ้ามันจะปิดตบด้วยฝนแล้วพอแดดแรกมาตึ้งมันก็จะแดงทั้งจังหวัดเหมือนเดิม พอเรารู้อากาศเราไม่จำเป็นนะคลื่นยังไม่มาเราก็ยังไม่ต้องออกไปเล่น
เพราะนั้นที่พยายามพูดถึงที่ชอบสวนคุณแบงค์หนึ่งก็คือการตัดแต่งทรงพุ่มสองการไว้ลูกสามการให้ความสำคัญเรื่องการจัดการดินแล้วก็ความสมดุลของดินเราไม่พูดถึงว่าปุ๋ยต้องใช้สูตรไหนนะถูกปะ
ใช่ โอ้ปุ๋ยมันก็เหมือนกันหมดคุณอยากได้ใบคุณก็ไนโตรเจนอะใช่ไหม
ครับ
ตัวกลางตัวท้ายถามว่ามันต้องมีไหมมันก็ต้องมีทุกสูตรมันก็มีหมดเอาจริงมันก็ใส่ได้ทุกสูตรถ้าคุณอยากจะใส่อะมันก็ใส่ได้หมดแหละถ้าดินคุณดีอะ
ครับ ครับ ครับ
มันดีหมดแต่ถ้าดินคุณไม่ดีคุณก็ใส่ไปเถอะมันก็ ต้นทุเรียนมันมันมันต้องการปุ๋ยแหละแต่ปุ๋ยที่เข้มมันไม่ชอบมันไม่ชอบ
ครับ ครับ
ยิ่งต้นเล็กๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ใส่ไปสองโลนี่ผมให้พนันได้เลยว่าเหลืองหมดอ่ะ
ปุ๋ยเคมีนะ
โอ้เหลืองไม่เหลือ
โอ้ครับ
ผมลองมาละตายเยอะ
อืมยิ่งไอ้ปุ๋ยเคมีที่มันใส่ปุ๊บแล้วรดน้ำตามละลายเร็วยิ่ง
โอ้
เพราะว่าปุ๋ยเคมีมันเป็นปุ๋ยที่ปลดปล่อยเร็วเนาะ
ใช่ครับ
ส่วนถ้าปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยที่เป็นอินทรีย์หรือว่าที่เราทำโคลนเนี่ยมันเป็นพวกประเภทค่อยๆปลดปล่อย ค่อยๆปลดปล่อยให้กับดิน
ใช่ครับระบบรากตะขาบมันโตเร็วแล้วมันก็เน่าง่าย โตเร็วเน่าง่าย ทำอะไรมันก็ต้องค่อยๆใจเย็น
โอ้สังเกตนะปกติอะเวลาหน้าฝนเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ตัดแต่งกิ่งทรงพุ่มแล้วเราเข้าไปในสวนเนี่ยเราจะเจออาการของพวกราดำๆซึ่ง
ๆพริกเทียม
มันมันมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ตัวร้ายๆเท่าไหร่มันอาจจะเป็นตัวเบาๆก็ได้แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นมาง่ายมากเลย
ใช่โคนต้นมันก็จะเห็นละ
ครับ
ครับของผมไม่มีเกลี้ยง
แต่แต่ที่นี่เดินดูนี่
ไม่มีไม่เคยใส่ยาลานนะ
ไม่เคยใส่ยาลาเลยเหรอ
ไม่เคย
โอ้โหคือใช้คำทางดินนี่ใช่ไหมใช้ไตรโคเดอร์มาใช้บาซิลัส
ไม่เคย ใช่ใช้ไดโคโดมาใช้บาซิลัส
ใช้ไมโครเรซ่า
ไมโครเลซ่าครับ
เฮ้ยไมโครเรซ่ามันมีให้ทางระบบน้ำได้เลยปะ
ผมใส่นี่ไงผมเพิ่งใส่ไป
เหรอ อ๋อโอ้อันนี้อันนี้เป็นเป็นตัวระบบน้ำที่เวลาให้ปุ๋ย
ไม่ผมผมก็ลากสายพ่นยาไปเสียบตรงหัวตรงก่อนกองครับ
ครับ
แล้วผมก็เปิดจากตรงเนี้ยมันกวนออโต้อยู่แล้วมันก็วิ่งเข้าไปผมก็เดือนหนึ่งผมก็มาทำคนเดียวเนี่ยลูกน้องก็ไม่รู้อะไรผมก็มาถึงผสมใส่ใส่แล้วแต่สภาพคือผมอย่างเงี้ยแดดออกผมก็นิ่งละ
ครับ อ่า
แต่พอดูแอปปุ๊บเดี๋ยวฝนมาแล้วฟ้าจะปิดหลายวันแล้วก็ซัดซะหน่อยถ้าอยู่ในครบรอบเดือนเงี้ยปัญหาต้นเน่าก็จะน้อยพอต้นมันแข็งแรงเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ระบบรากมันแข็งแรงเวลาเราทำใบเนี่ยคุณหยอดไปสามสี่กำมือมันก็ออกแล้ว
อ่า
แต่ถ้าเกิดมันแกนแกนดูแล้วระบบรากไม่ดีคุณใส่ไปโลนึงไม่ไม่อยากออกอะ